ถ้าเราไปดูตามประกาศขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการสอบในส่วนของภาคกในการสอบแข่งขันขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ถึงรอบของการสอบในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในส่วนของภาคกที่เป็นภาคความรู้ความสามารถทั่วไปเนี่ย เราจะเห็นหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งครับที่อยู่ในขอบเขตเนื้อหาในการออกข้อสอบ ก็คือในหัวข้อเป็นวิชาความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการ ซึ่งมีสัดส่วนของคะแนนเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ คะแนน ในหัวข้อวิชาความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการเนี่ยในหัวข้อที่ สิบเอ็ด บอกว่า ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก แล้วก็แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ สี่ ถึงฉบับที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่ท่านจะต้องรู้เนี่ยก็คือเรื่องของงานสารบรรณท่านต้องรู้แล้วก็ทำความเข้าใจว่าเอ๊ะคำว่างานสารบรรณเนี่ยคืออะไร ในไรนี้พี่วุฒิและเพื่อนนำพาท่านมาดูแนวข้อสอบในเรื่องของงานสารบรรณซึ่งเป็นชุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดแนวข้อสอบในชุดนี้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ได้นะครับ ท่านสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ แล้วหากว่ายังไม่เห็นแนวข้อสอบเนี่ยก็ทักมาครับว่าขอแนวข้อสอบงานสารบรรณชุดที่หนึ่งนะครับแอดมินส่งให้ท่านในกลุ่มไลน์นี้ มาดูครับ ตัวอย่างแนวข้อสอบ ในคำถามที่หนึ่งครับถามว่าเอ๊ะงานสารบรรณเนี่ยเกี่ยวข้องกับการบริหารเอกสารอะไรบ้าง ถ้าถามว่างานสารบรรณเกี่ยวข้องกับการบริหารเอกสารอะไรบ้างคำตอบในข้อนี้นะครับ งานสารบรรณเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องตั้งแต่เรื่องของการจัดทำหนังสือ การรับการส่งคำตอบในข้อที่หนึ่งเนี่ยแบบแจกแต้มเลยนะ ก็คือถูกทุกข้อครับ ในข้อที่หนึ่งตอบตัวเลือกที่สี่ถูกทุกข้อ ในตัวเลือกที่สองครับเอาในข้อที่สองนะครับ ขั้นตอนแรกในการจะทำเอกสารเนี่ยต้องทำอะไร ขั้นตอนแรกนะ ต้องพิจารณาคิดแล้วก็ร่างก่อน ในข้อที่สองให้ตอบข้อที่สามครับ พิจารณาแล้วก็คิดแล้วก็ร่าง ในคำถามที่สาม การส่งเอกสารเนี่ยรวมถึงอะไร คำว่าการส่งเอกสารนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการตรวจสอบ การลงทะเบียน ลงวันเดือนปี ทุกขั้นตอนเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบการลงทะเบียนวันเดือนปีเนี่ยอยู่ในขั้นตอนของ การส่งเอกสารทั้งหมดเลย ในข้อที่สามตอบตัวเลือกที่สี่ ในข้อที่สี่ครับการรับเอกสาร หมายถึงขั้นตอนไหน การรับเอกสารก็ทั้งหมดเลยครับ จะรับจะส่งเนี่ยก็เหมือนกันครับในข้อที่สี่ตอบทั้งหมดเลย ข้อที่ห้าหนังสือราชการ ไม่ว่าเป็นหนังสือที่มีไปมาระหว่างส่วนราชการอันนี้ก็เรียกว่าหนังสือราชการ หนังสือที่มีที่ส่วนราชการมีไปถึงหน่วยงานภายนอกก็คือหนังสือราชการ หนังสือราชการที่หน่วยงานอื่นมีมาถึงส่วนราชการก็คือหนังสือราชการ ในข้อที่ห้าตอบตัวเลือกที่สี่ถูกทุกข้อ ในคำถามที่หกครับหนังสือภายนอกใช้กระดาษอะไร หนังสือภายนอกคือหนังสือที่หน่วยงานราชการส่งออกไปให้บุคคลภายนอกหรือหน่วยงานของรัฐภายนอก ใช้กระดาษตราครุฑนะครับ ข้อที่เจ็ดหนังสือภายในใช้กระดาษอะไร หนังสือภายในก็คือ เป็นหนังสือที่แจ้งเวียนหรือสื่อสารให้รู้เรื่องการภายในอ่ะ ใช้กระดาษบันทึกนะครับในข้อที่เจ็ดตอบข้อกอไก่ ข้อที่แปดหนังสือประทับตราที่ใช้ประทับตราแทนการลงชื่อของหัวหน้าส่วนราชการ ระดับ กรมครับในข้อที่แปดตอบตัวเลือกที่สอง หนังสือสั่งการมีกี่ชนิดหนังสือสั่งการนะครับ มี คำสั่งมีระเบียบมีข้อบังคับตอบตัวเลือกที่สี่ถูกทุกข้อ หนังสือประชาสัมพันธ์มีกี่ชนิดหนังสือประชาสัมพันธ์นะครับก็จะมีแถลงการมีประกาศมีข่าวข้อที่สิบตอบตัวเลือกที่สี่ถูกทุกข้อ ข้อที่สิบเอ็ดครับ หนังสือที่เจ้าที่ทำขึ้นหรือเอาไว้เป็นหลักฐานในราชการมีกี่ชนิด จะมีอยู่สามชนิดนะครับมีหนังสือรับรอง รายงานการประชุมบันทึก ตอบตัวเลือกที่สี่ถูกทุกข้อ ในข้อที่สิบสองหนังสือรับรองใช้กระดาษอะไร ท่านเคยสังเกตไหมหนังสือรับรองใช้กระดาษตราครุฑนะครับ หนังสือเวียนนะครับ ใช่นะครับ ในข้อที่สิบสี่หนังสือเวียนเริ่มเลขที่หนังสือเวียน โดยเฉพาะเลขที่ใด หนังสือเวียนก็เริ่มจากเลขหนึ่งครับ หนังสือเวียนเนี่ยก็จะมีวอแหวน อยู่ในเลขส่งด้วยนะครับก่อนหน้าเลขส่งนะครับ หนังสือเวียน ใช้เลขที่ของหนังสือทั่วไปตามหนังสือภายนอกใช่หรือไม่ใช่ครับ ก็เลขเดียวกันนะเพียงแต่ว่าใส่ใส่คำว่าเรียนเข้าไว้นะครับ หนังสือเวียนที่จัดมีคำหนังสือหรือจัดส่งให้หน่วยงานหรือบุคคลในบังคับบัญชา ใช่ไหมใช่ครับ หนังสือเวียนนะครับมีหน้าที่ในการจัดทำสำ หนังสือเวียนนะครับมีหน้าที่จัดทำสำเนาหรือจัดส่งให้หน่วยงานหรือบุคคลในบังคับบัญชาหน้าต่างๆ ใช่หรือไม่ใช่ครับ หนังสือเวียนมีหน้าที่จัดทำสำเนาหรือจัดส่งให้บุคคลในบังคับบัญชาหน้าต่างๆซ้ำกันไหมซ้ำกัน หนังสือเวียนนะครับ ซ้ำกันซ้ำกันอ๋อนี่นะครับ นี่เป็นเป็น เป็นตัวอย่างหนึ่งใน ข้อสอบเรื่องของงานสารบรรณนะครับเดี๋ยวเราจะพักกันตรงนี้สักครู่หนึ่งแล้วมาต่อกันในรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับแนวข้อสอบในชุดต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ